7 6 5 4 3 2 1
สารเร็วก็เลย
มาทันนะคะรอบนี้สุดๆ อุ้ย
เราออกตัวก่อนแล้วเราค่อยไปชะลอได้
ใช่ใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น10 โล10 โล 10 โลวิ่งตอนไหน ตี 5
คนเยอะมาก
หรือว่าเรามาตอนที่ว่านี่วะ มาตอนที่ว่าเขา แบบ เพิ่งจะเริ่มเพราะว่า รอบที่แล้วเรามา
วันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Road for Gift นะคะ ที่ปราณบุรีค่ะ เรามาวิ่งกี่กิโลคะ
5.5 กิโลค่ะวันนี้
สู้ไหมคะวันนี้
สู้มาก
งานนี้คืองานที่2ของเรานะคะ ก็มาให้กำลังใจเราได้นะคะ
3 2 1
ยังไม่ถึง1 โล ไป ไม่ได้กดถ่าย
เอา นานยัง
มาแล้ว ไปวิ่ง ตอนนี้ เราวิ่งถึง3 กิโลแล้ว
เหลืออีก2 โลนะคะ
จัดหนึ่งบทเพลง
อีก2 โลครึ่ง มางานนี้นะก็คือว่า คุ้มมากนะคะ เหนื่อยมากแล้วก็ ดีมากนะคะ เดี๋ยวต้องมอบบทเพลงนี้ให้ค่ะว่าเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี้สะดุดรักเฮ้ยเราเลี้ยวเราตรงเนี่ย เดี๋ยวไปก่อนค่ะเดี๋ยวจะถ่ายเก็บฟู้ดอื่นให้ดูอีกนะคะ
เร็วเร็วแล้ว
เลี้ยวตรงนี้เลยได้ไหมค่ะ
อะไร
ฉีกเข่า
เจ็บเข่าขาไหน
รับทราบครับ3 กิโลใกล้ถึงเส้นชัยโอ้ยน่ารักมากเลย10 กิโลอยากให้ทุกคนมาเห็น
อีกไกลไหมคะ
ไม่ไกลแล้วครับเนี่ย เลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ย
ติดรถไปได้ไหมคะ หยอกหยอก
อ๋อติดรถเหรอ ต้องเปลี่ยนเครื่องแบบด้วยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวแอมโมเนียไป
มาเลยก็ได้นักวิ่งอยู่เยอะมาดูวิ่งแนวหน่อย ห่างกันคนละ100-200 เมตร
น้องตกใจฉีดเข่าใช่ไหม
สุดห่างๆนะ
พี่ชายแล้วคือน้อยอันนี้ มีพี่ชาย
ค่ะ สุดห่างๆ
ตอนนี้มีเวฟอ่ะวิ่งกลับไปกลับมาอยู่เพราะว่า
ห่างจริง ห่างจริง
แค่นี้พอ แค่แบบมี prop พอ
ไม่ไหวว่ะ
ไป สู้
สวยจังดีเอามามา
มาได้
ถ่ายจากอะไรอ๋อ อุ้ยคนนั้นไปแล้วคนนั้นไปแล้ว ตรงไหนดี
ไปอิ่มเลยนี่ สวยมาก1 2 3เห็นเท้าปะ
เห็น
จุด5ก่อนนะ1 2 3 2 2 1 2พอก่อนดูก่อน
ตอนนี้ก็เกือบถึงเส้นชัยแล้วนะคะอ๋อยังไม่ถึงเส้นชัยถึงตาลสามต้นดูวิวสิดีมากมันดีที่สุดเลย นะคะมาพร้อมกับนี่ค่ะ วัยรุ่นแอมโมเนียโชว์หน่อยดิหนู
ไม่มีทิ้งไปแล้ว
อ้าวทิ้งแล้วเหรอ ไม่ใช่ตัวตน โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
จะบอกว่าถ้าวิ่งนะคะวิ่งไอ้ที่มันอยู่ใกล้ทะเลอ่ะบรรยากาศดีมาก ชุ่มชื่นหัวใจ
มากันสองคนเหงามาก
เป็นร้อย เพื่อนวิ่งเป็นร้อย ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะเราได้ยินเสียงไมค์แล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไป
จะถึงแล้ว
ยอด
มีครบทุกอย่างเลยครับงานนี้
มีอะไรมั้ง ไม่มีอะไรขายมั้ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไม่เห็นกล้อง
ไปถ่ายรูปเลย
เฮ้ยสิ่งนี้
คูปองอาหารยังใช้ได้นะครับและสี่รายการอาหารเราอาหารจานหลักนะครับส่วนอาหารจานรองหยิบทานได้เลยนะครับไข่ต้มไข่ลวกนะครับอยู่ในรวมด้านในนะครับ เลือกได้เลยไข่ลวกก็มีให้นะครับเสริมโปรตีนนะครับ
ที่ สุดยอด
มีกล้วยมีแตงโม ใครยังไม่มีถุงกลับบ้านนะครับเชิญที่เจ็ตนะครับหรือว่าใครอยากได้รูปสวยๆเนาะเรามีสตูดิโอนะครับ professional นะครับจาก CC นะครับให้เราเลือกนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้เนาะ
เหรียญด้านนู้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักนะครับเราจะเข้าสู่
ไปค่ะ
นะครับเครื่องดื่ม plant-based ของเรานะครับจากดีน่านะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอตะวันน้ำอ่ะ
1ขวด29 กรัมครับโปรตีนจากพืชนะครับ ใครแพ้นมวัวก็มาหยิบทานได้เลยนะครับมีบูธตัวหอมคุกกี้ด้วยนะครับน้ำดื่มคริสตัลนะครับ
นู่นอะไรเอาดิเอาดิเอาดิ
เกลือแร่นะครับสตองเค
กินได้โปรตีนนะ
นะครับ คุกกี้อิมพีเรียลนะครับแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะครับจากเบทาโกครับเชิญหยิบได้เลยนะครับตามบูธต่างๆได้เลยนะครับ
หยิบได้เลยค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับอาหารและเครื่องดื่มของพวกเราทุกคนด้วยนะครับที่บอกบูธในวันนี้นะครับให้กับ
ดีมาก เหงื่อออกมาก ช่วยคนที่วิ่งเร็วมั้ง
นักกีฬาทุกคนนะครับ
วิ่งที่หนึ่งที่สองป่ะ
อ๋อ
ไม่ได้
ปัญญวิทย์ครับคุณปัญญวิทย์ระยะคุณชรกรุณาติดต่อด้านหน้าเวทีนิดนึงครับคุณปัญญวิทย์นะครับ
นี่อะไรเว้ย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 
ระยะคุณชรอยู่ไหนเอ่ยรบกวนนิดนึงครับ
เออ ได้คุกกี้สีเหลืองหยิบให้หน่อยด้วย
หยิบได้เลยครับ
หนูนะหนูอยากได้ถุง
ของกินเยอะมากของกินเยอะมาก
ระหว่างนี้ทุกท่านก็ถ่ายรูปกับบรรยากาศริมทะเลได้เลยนะคะวันนี้อากาศดีนะคะ
ไม่มีถุงอ่ะเฮ้ยคุณแม่คุณแม่ว่าอยากได้น้องกองอ่ะ
เอาถุงหาถุงหาถุง
ไม่มีฝน
นี่อะไรอ่ะ
หาถุง
แดดกำลังดี
นี่ทำอะไรอ่ะ
แดดล้วนๆบอกเลย
เปล่ากรอกประวัติ
เราจะจบพิธีการทุกอย่างไม่เกิน 13:30 นะคะทุกท่านเพราะฉะนั้นถ่ายรูปหยิบขนมหยิบกล้วยหยิบ
เฮ้ยดูถุงก่อน
ข้าวไข่เจียวให้พร้อมนะคะ
ใครได้ถุงก็ไปแล้วนะครับหยิบได้หยิบนะครับกล้วยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
ได้ไหม ฮะ ได้เอาเถอะมาเถอะเอาเลย
ปีที่แล้วกล้วยเหลือเยอะมากนะครับกล้วยกลับบ้านด้วยนะครับ
ใส่รวม
เราไม่อยากหวงกลับนะครับ
ร้ายเกิน
ขอวางด้วยขอวางด้วย
หนูถุงใหญ่เกินเราใส่รวมกันได้ไหม
โอเคโอเคโอเค
อายเขา
กล้วยนะครับ
หนูไม่ถุงเล็กกว่า พี่อายอ่ะ
ไข่ลวก
เออจะไปอาย
ได้เลยนะครับ
เราสองคนเรา
ส่วนตัวอาหารนะครับเราจะได้สี่รายการ
มองอ่ะหนู
เอาตัวเอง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 
ช่วยกันถือดิ หนูมีข้าวตรงแล้วหนูแล้ว
ก็เชิญเยี่ยมได้ตามบูธต่างๆเลย มีนักวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
มาแล้ว
ดูข้าวใจตรงนั้นนะ
มาตอนนี้
ไหนไหนไส้กรอกเมื่อกี้นมกล่องนั้นน่ากินมาก
นู่น ใส่กล่องเมื่อกี้น่ากินเดี๋ยวก่อน มีข้าว นี่เอาข้าวก่อน
อุ้ยถ่ายรูป
เครื่องดื่มเกลือแร่นะครับสต็อก
เลิศ
ถ่าย
เคอยู่ด้าน
เอา
รูป
หน้าสุดนะครับน้ำดื่มคริสตัลนะครับจากบริษัทเสริมสุข
ต่อแล้วต้องเสียเปล่าเสียตังค์เปล่า
ไม่รู้ว่า
นะครับนมดัชมิลนะครับตอนนี้เหลือรสช็อกโกแลตนะครับ
โทษนะคะอันนี้เขาถ่ายให้เราเหรอคะอ๋อ เอาข้าวก่อนไหม
โปรตีนนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปหยิบข้าวน้องพี่เอาอะไร
โอเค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 
5 กรัมนะครับสำหรับโปรตีนนะครับ
มีก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวหมูก๋วยเตี๋ยวเอาอะไร
ทานได้นะครับอร่อยด้วย
เอา เดี๋ยวหมูไหม
พี่เอาข้าวให้จะ
เฮ้ยวันเกิดใคร
มาได้เลยค่ะ
มีที่ถ่ายรูปให้นะคะตอนนี้
ร้านพร้อม
เรามาเก็บฟุตในช่วงที่ถ่ายรูปเดี่ยวนะคะ
เลิศที่นี่เลิศ
เลิศแล้วก็มีของแจกเยอะมากมีคูปองนะคะ งานหน้าต้องเข้าอีกปังปังมากถ่ายรูป
ตัวเลยนะครับ10 กิโล หญิง
เราไปดูกางเกงกันดีกว่า
ไปดูหนูไปเอาไปตะโกน
ไป
พี่ว่า
สนามหน้านะคะเราจะเปลี่ยนกางเกงเป็นกระโปรง
รางวัลนะครับสำหรับเรื่องของ overall เนาะนะครับรายการใหญ่ของเรานะครับ
เราจะเปลี่ยนจากถุงเท้าสั้นเป็นถุงเท้ายาว
overall ชายนะครับ ระยะ 10 กิโลนะครับซึ่งจะได้รับรางวัลนะครับ
เปิด
แต่ว่าแล้วเราก็จะเตรียมถุงมาด้วย
voucher นะครับ
ถุงอันนี้ไม่เอาแล้วถุงใหญ่มาก
ไม่เอาถุงผ้า
รีสอร์ทสปานะครับจำนวน
ผ้าไงไม่รู้ไง
2 คืนนะครับมูลค่าบอกเลยว่าอลังการมาก
มาก
นี่
เรียนเชิญท่านนายกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญ
อยากกินนมเมื่อกี้อ่ะ อยากกินนมอ่ะเมื่อกี้นมหมดแล้ว
เดี๋ยวประกาศ
หนูอยากกินน้ำเต้าหู้
หนูกินไม่ได้
ขนมหนู
ขนมเอา หมดให้คุณ
โอเคต่อไปค่ะเป็น รางวัล overall หญิงนะคะสำหรับ10 กิโล
ขนม
ผู้ชนะเลิศได้แก่คุณเปรมกมลวงวิชัยค่ะ
เขินเหมือนกันนะ คุณแม่เขินเหมือนกันนะ
เยอะมากพี่อายอ่ะหนูเอาน้ำเต้าหู้ปะ
เขาบอกว่าพี่อายแต่พี่หยิบใส่ถุงไม่หยุดเลย
พี่ใส่ถุง
ไปนอกเวทีอยู่มีคันขึ้นคันเดียวสักครู่นะคะ
พี่เอาน้ำ ใส่นู้นได้ไหม
Overall 10 กิโลหญิงค่ะ
หนูเอาปะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาน้ำเต้าหู้อ่ะ
ก็สำหรับสนามนี้นะคะ ก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีอะไรประทับใจไหมคะ
มีเยอะเลยแต่ว่า ดูแลบริการดีค่ะ
จริงค่ะ ก็สนามหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามชมช่อง kebkrapao ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย